สวัสดีจ้า มามื้อนี้มาพบกับช่องวิถีบ้านๆนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดน้ำกระชายต้านโควิด สิบเก้า นะจ๊ะเนาะ ส่วนผสมเราสิมีหยังแหน่ เราไปเบิ่งกันเลยจ้ะ มาจ้ะ มื้อนี้ก็สิมีกระชายครึ่งกิโลนะจ๊ะเด้อ นี่ครึ่งกิโลล้างน้ำเกลือให้เรียบร้อย เพื่อที่จะเอามาปั่นนะจ๊ะเนาะ แล้วก็สิมีน้ำ มีบักนาว แล้วก็มีอันนี้นะจ๊ะน้ำผึ้ง แล้วก็สิเฮาก็สิต้มน้ำอุ่นไว้ครึ่งหม้อเนาะ ประมาณ สองพัน มิลลิลิตร นะจ๊ะเนาะ นี่นะจ๊ะ ตวงใส่นี่ สองพัน มิลลิลิตร อันนี้สอง สองอัน มาจ้ะ จะเริ่มเฮ็ดกันเลยเนาะ เริ่มจากเอากระชายนะจ๊ะเนาะ ลงไปในเครื่องปั่น แล้วก็ล้างออกให้เรียบร้อย สะอาดสะอาด ช่วงนี้กำลังฮิต น้ำกระชาย เฮาก็บ่พลาดที่จะเอามาฝากพี่ฝากน้องกันนะจ๊ะ เตรียมน้ำเลย เตรียมน้ำลงไปเลยจ้ะ เราก็สิเตรียมปั่นกัน นี่ก็สิได้แล้วเนาะ เราสิมาเบิ่งนะคะ นี่ได้แล้ว เราก็สิมากรองกากออก หลังจากได้แล้วเนาะจ้ะเนาะ เราสิเอามากรอง เราประยุกต์เอา มันบ่ถึงเนาะ เราก็สิมาประยุกต์เอา ก็สิเทลงไปเลยจ้ะแนวกรองเรามันหน่อยเนาะ แล้วก็กรองเอาแบบนี้ คนไป บีบไป แนวกรองเรามันหน่อย บีบไปเรื่อยๆเลยจ้ะ จนน้ำกระชายออกหมด มาจ้ะ เราสิปั่นรอบสอง น้ำของเราก็ส่ำเก่าเด้อจ้ะเด้อ ปั่นรอบสองละ เราก็จะมากรองคือเก่าเหมือนรอบแรก กรองไปแล้วก็บีบลงไป กระชอนเรามันน้อยเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนเราเสร็จเลยเนาะ หลังจากที่เราปั่นแล้วก็บีบคั้นออกให้เรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็สิมาตักฟองตรงนี้ออก ตักให้หมดเลยเด้อจ้ะเด้อ ให้เหลือน้อยที่สุด ตักพอประมาณเนาะ นี่เราก็สิได้น้ำกระชายแบบ ข้นๆ ถ้ามันข้นไปเราเวลาเรากินเราก็เติมเอาน้ำเปล่าเติมได้เลยจ้ะ เหมือนเป็นหัวเชื้อ อาสิพา มาลองกินเด้อมื้อนี้นี่จ้ะ เราสิหั่นบักนาว นี่จ้ะ มา นี่เรามีแนวบีบเนาะ เราก็สิบีบ อืม นี่นะจ้ะ เราได้น้ำบักนาวแล้ว เราก็สิใส่น้ำผึ้ง นี่จ้ะ ใส่ไปน้อยหนึ่ง นี่จ้ะ หลังจากเราใส่น้ำผึ้งแล้ว เราก็จะมาใส่ นี่นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ ตัวน้ำกระชายที่เราปั่น เราสิใส่ไปเลยเด้อ ใส่ไปสองเลยจ้ะ ถ้ามันข้นเกินไป เราเติมน้ำได้เด้อจ้ะ น้ำสะอาดของเรานี่ ตรงนี้นะจ๊ะเด้อ เราเติมได้ ถ้ามันข้นเกินไปกินยาก แล้วเราก็คน คนจนมันเข้ากันเนาะ น้ำบักนาว น้ำผึ้ง น้ำกระชายให้เข้ากันเลย อันนี้ซอยเรื่องความดันต่ำ ความดันสูงนะจ๊ะ ให้ปรับให้มันสมดุล ความดันสูงก็จะปรับให้มันเป็นสมดุล ความดันต่ำก็ปรับสมดุลให้ปกตินะจ๊ะเนาะ แล้วก็ซอยเรื่องฮอร์โมนของเพศชายเพศหญิงนะจ๊ะเนาะ เพิ่มสเปิร์มให้แข็งแรง แล้วก็เพิ่มฮอร์โมนแม่หญิงก็ช่วงมีประจำเดือนก็จะมีอาการอารมณ์แบบร้อนๆหนาวๆเนาะ กินอันนี้ซอยได้จ้ะ แล้วก็โควิดสิบเก้านี่เลยกำลังฮิต เขากำลังฮิตน้ำกระชาย ไปเฮ็ดกันได้เด้อจ้ะเด้อ มาจ้ะ จากที่เราชงเสร็จแล้ว เราก็สิมากินให้เบิ่งเนาะ มื้อนี้มาแบบหน้าสดๆ เพิ่งนอนตื่นใหม่ <laughs> มาจ้ะ นี่โควิดสิบเก้านี่ย้าน เขาว่า ลองกินเบิ่งจ้ะ มันสิออกน้ำผึ้งน้อยๆ แล้วก็เปรี้ยวน้อยๆ กินกระชายหลายแหน่ ก็แซ่บไปอีกแบบหนึ่ง ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะ แซ่บอยู่ <laughs> สวัสดีจ้า